สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่มีเกียรติและที่เกียรติทุกท่านด้วยนะครับเยี่ยกลับมาพบกับ Left four Dead ทู <laughs> แคมเปญใหม่เว้ย แคมเปญใหม่นี่มีชื่อว่า Dark Carnival อ่า Chapter ที่หนึ่ง Highway นะ เราจะมาฆ่าซอมบี้กันบนไฮเวย์กันทีเดียว เอ่อ ตัวเดิม Nick Nick Start ยาฮ่า Dark Carnival ว้าว เปิดศักราชใหม่ แล้วเราก็พาเพื่อน ฝ่าฝูงหาซอมบี้มาถึงอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆสวนสยามเนี่ย <laughs> สวนสนุก <laughs> สวนสยามเลยบ้าเลย เอาละ เราจะไปกันให้สุดทาง เราจะหนีซอมบี้กันให้สุดตู หมายถึงอะไรว่าสุดตู <laughs> You must be this tall to die แปลเองเด้อ <laughs> ยา
Sorry, folks. This car's capable of miracles, but it can't drive over twenty miles of parked cars. I think we're walking.
อ้า
Damn you, Jimmy Gibbs Junior
ว
Well, see, that was just uncalled for.
จาก อีพี ที่แล้วนะครับ เราก็กับเพื่อนเนี่ย
Serious.
ขับรถฝ่ามาถึงตรงไฮเวย์แล้วคงไปต่อไม่ได้เนี่ย รถเลิศขวางกันเต็มเลย เอ่อ shotgun อันนี้มันช้าแต่มันก็แรงดีอะ
Hey, Whispering Oaks.
เอาไว้ดีกว่าเว้ย
Shit, I used to go there when I was a kid.
Oh, good.
โอเค
Now we can die there as adults.
หยิบตะเกียงไปได้ไหมไม่ได้ เอาละ ครั้งนี้ผมจะไม่บุ่มบ่ามอะไรมาก เราจะไปพร้อมๆกันใช่ไหมเพื่อน มาสิ เฮ้ย ฮึบ้ายืนอยู่คนเดียว มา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 เออ เจอละ เยอะแยะมากมายไก่กอง ทักทายหน่อยสิ ดี ทักทายด้วยลูกซอง
Reloading.
มาเป็นลูกซอง อุ้ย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  ไอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆจะยิงใครต้องใจเย็นๆนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Reloading.
ยิงยากจริงเว้ยพวกนี้
Look out now!
ยิงขาแม่งเลย โอ๊ย โอ๊ย มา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  รถมันขวางเยอะเว้ย
Grabbing a bile jar.
ชับได้ยินเสียงไอ้อ้วนเว้ยเฮ้ย ได้ยินเสียง Boomer ได้ยินเสียง Boomer
Reloading.
Heads up!
โอ้ยตกใจ
Reloading.
มา Charger เจอกูอีกแล้ว แล้วก็ชาร์จกูอยู่คนเดียว รู้สึกไม่ work แฮะ shotgun นี้ไม่ค่อยชอบ
Reloading.
ไหนวะ เสียง Boomer Boomer เยอะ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  หวัดดีเจ ไปไหน
Hey, watch out!
ยืนรอผัวแล้วไง ยิงหลังแอนยิงหลังแอน เอาระเบิดไหนดีวะ เอา
Down this off-ramp. Hey, I'm reloading.
เออไปแดกกันเองซะ แล้วเราก็หยิบ มา
Pipe bomb.
โอ้ เออ เออ หนีออกไป
Reloading.
ไป เรามาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ หนีออกไปจากถนน ไอ้ฮิปฮอป ตายยัง แม่งหายเข้ามาในป่าเลยเว้ย
I'm reloading.
Reloading.
ผมต้องหาปืนใหม่อย่างเร่งด่วน เจ๋ง นี่ดีกว่า เรารัวใส่เลยดีกว่า
Searchlights over there. Could be a way out.
เรารัวใส่เลยดีกว่า อย่างนี้เลยแต่มันหมดเร็วเว้ย มันไม่ค่อยโดนหรือไง ปืนมันใสมากเลย แต่ก็ยังดีกว่า shotgun เหรอวะ
Defib unit here.
Reloading.
โอเค ปวดท้องเหรอพี่มาหาขี้อยู่ใต้สะพาน อย่า อย่าคิดจะซุกอยู่แถวต้นใต้ต้นไม้ อื
Reloading.
อ ยืน เหม่อมองฟ้า
I'm reloading.
อือ แอบอยู่ทุกซอกทุกมุมเลยนะไอ้พวกเนี้ย
Reloading. Freaking jockey around here.
ไปไหน ไปไหน
Jockey!
ไอ้ชักกี้ ไอ้ตัวที่กูเกลียดที่สุดในโลก คือทางนี้นะ
Reloading!
<laughs> ซอมบี้มันคงอยากจะบอกนัดเดียวกูก็ตายแล้ว ไม่ได้อย่างนี้มันมันมันต้องย้ำย้ำแค้นโอ้ย
Reloading.
โอ้โห ตกใจ จะเดินมาหาของสักหน่อยตูดเอ้ย อือ อ๋อ นี่วนขึ้นมา
Reloading.
ลีลาเด็ก จืดึม จืดึม บนป้ายโฆษณา โอ้โห ก็ยังอุตส่าห์มีซ่อนนั่งเอฟ นั่งจูจีดูดีกัน
Reloading.
อะไรอะ
Everybody grab a weapon.
ไรเฟิล แจม ทดสอบหน่อยปลายอุ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันใช้ scope ไงวะอ๋อ ปั้งหัวแตกปั้งแตกหัวปั้ง หัวระเบิดแบบไม่รู้ตัว งงละเด้ เดินอยู่อุ้ยเดินอยู่ดีๆหัวแตกเดินอยู่ดีๆหัวแตก <laughs> เย้ย
Reloading.
อุ้ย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 ไม่ต้องเล็งแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย โดนโดน
Reloading.
โดนทุกกระเบียดนิ้วอ่ะ
Sniper for me.
อ่า
Reloading.
Reload.
เราต้องไปทางไหนวะ ทางไหนทางนู้นนะ ช็อตกันอันนี้ไม่ไม่อยากเอาเลยวะ อุ้ยเยอะเว้ย
Don't shoot that car.
อื ม มาทางนี้เพื่อนมาทางนี้มานี่ come on baby เดี๋ยว ได้ยินเสียงเหมือนตัวประหลาดมา เออ เก็บยาก่อน
Pills.
พาราเซตามอล เอ่อมีอะไรอีกไหม อีเขียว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 เขียว
Reloading.
เฮ้ย เอ้ย ไอตัวนี้
Hunter!
ไอที่หอบ โคตรเกลียดแม่งเลย
Reloading.
เดี๋ยว
Reloading.
ไป
In here.
ไปทางไหน ทางนี้นะ ยิงดากขาขาดเลยใช่ไหมยืนซึมอะไรอยู่แถวนี้ เจ๊ ตายยัง ตายแล้วเว้ย เจ๊ โอ้ย เออ เออ ยิงหำแม่งเลย
Through this window.
เออ ไอ้อ้วน Boomer อย่าเข้ามา ไอ้ตัวประหลาด
I'm a reload.
นี่นี่นี่ เผามันเลย เผาแม่งเลย มีปืนอยู่ข้างล่างด้วย เฮ้ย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 
Smoker!
ไอ้ แม่ง เอ้ย ไอ้ตัวลิ้นยาว
Reloading.
ไอ้ตัวเบลน ชิบหายแล้วเพื่อนอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาเร็วๆ อย่าปีน อย่าปีน ซนจริงๆเลยพวกมึงนี่ นี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย หรือว่ามันลงไปข้างล่างกันแล้ววะ ว่าไงเจ๊
Down here.
อ๋อ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง มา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 อ๋อ มึงตกลงมาข้างล่างนี้พอดีเนาะ อย่า อย่า อย่าวิ่งมั่ว อย่าวิ่งเข้ามามั่ว โอ้ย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  เออ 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 เออ
Reloading.
เริ่มเยอะ <laughs> เริ่มเยอะแล้วเว้ย อย่า อย่าซน อย่าซน กำแพงไม่ได้มีไว้ปีน ไอ้พวกนี้นี่ เออ ยิงท้องทะลุ ไส้พุงกระจาย
Reloading.
Reloading!
ยืนทำไมเจ๊
Witch crying.
หลบผัวอยู่แล้วไง
Flashlight.
เอ้ย ไอ้กี้ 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 ไอ้กี้
Reloading.
ยิงไม่โดนมันสักนัดเลยเว้ย
Hey, watch your footing. This gully looks steep.
อื ม yeah
Grabbing a shot.
เฮ้ย เสียงร้องไห้เยี่ยงนี้ ไอ้ผมแดงแน่เลย เอ้ย ลงทางไหนวะ ปีศาจผมแดงแน่เลย เย้ย มันอยู่ข้างล่าง
Wow, shit!
ยักษ์อุ้ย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 
Whoa, whoa, hey!
เฮ้ย อย่า อย่า อย่าให้มันรู้ตัว เอ้ย มันมาเหรอ
Reloading.
แม่งโคตรอึดอะไอตัวเนี้ย
Oh, please, get up. You're gonna be fine. Come on, come on.
ขมานเพ่ ของไม่ล้มง่ายๆใช่ไหม
Hunter's got her.
อะไรของอีก <laughs> หันมานี่ยังไม่เห็นตัวมันเลยยิงก่อนโดนหลังเพื่อนซะงั้น
Charger.
Charger อย่า อันตรายทุกท่วงท่าไอ้อ้วน Boomer
Reloading.
Boomer มีทั้งตัวเมียตัวผู้เลยเว้ย
Reloading.
อันตรายจริงๆ
Reloading.
มีอีกไหมวะ ยิงแก๊สเล่น ยิงแก๊สเล่น
Down the river.
มาเดินเล่นแถวป่าเลยจ้า ไปเอาอะดรีนาลีนดีกว่า
Adrenaline shot here.
work กว่า เออ ไม่รอดพ้นสายตาหรอกเฮ้ย นั่น <laughs> กระโดดพุ่งข้ามต้นไม้มาเลยนะ โอ้โห เผาสิครับ เผา เออ ชาปนกิจพร้อม ไม่ต้องวิ่งมาหากู ดิงดาก
One of those leaking on your back bitches is around.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะ
Jockey!
And Buck says he takes another right.
หัววืด ป้าบ <laughs> ยิงแรงกูเนี่ยบ้าแล้ว
Reloading!
เติมกระสุนสักหน่อยเพื่อความเจ็บแมว
Reloading!
ไอ้ Charger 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 เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห เอ้ยอย่ามั่วอย่ามั่วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Reloading!
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพวกมึงอะใจเย็นอย่า มาเยอะกันไปแล้วเว้ย โอ้ย
Reloading.
เฮ้ย
Reloading!
เออ
Reloading.
ไปเร็วเร็วเฮ้ย ไอ้
Jockey!
เกียรติไอ้เกียรติเกียรติไอ้กี้
Hey, I'm reloading.
เออ แล้วเอ้ยนี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้พวกเร็ว
We can get up here.
เราต้องยิงเน้นๆนะฮะ วิ่งยิงแล้วมันสายเว้ย
Reloading!
อ่ะเอาให้หมดอ่ะไหนๆก็เอาให้หมดอ่ะ
Reloading.
ไม่ต้องเร็งกูก็ยิงถูกอีเขียวอีเขียวอย่า อย่ามาพ่นน้ำเขียวใส่กูอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ
Reloading!
Whispering Oaks.
ยืนทำอะไรไอ้หำ
Reloading.
เออไม่ต้องปีนมา อย่าอย่า เรียงตัวเลย เรียงตัวเลยเรียงตัวเลยยิงเป้าอย่างงี้เขาเรียกยิงเป้า
I'm a reloading.
กูเจอ กูเจอไอ้ตัวร้องไห้อีกแล้วชื่ออะไรวะวิกใช่ป่ะ นั่นแน่ไอ้หอบ กระโดดเป็นเจ้าเข้าเลยนะนั่งทำอะไรนั่งทำอะไรคิดว่าไม่เห็นเห รอ
You're getting the hang of this, Ellis.
safe house แล้วเว้ย
Reloading.
รีบไปก่อนดีกว่า safe house อย่างน้อยตัวร้องไห้ก็ไม่ดักตรง safe house เว้ย
I'm reloading.
เดี๋ยว ดูปืนก่อน
What the hell are you doing up here? Get inside!
Watch out, that witch is getting angry.
มามามา มาก่อนจากลาขอสัญญาว่ากูจะฆ่ามึง มา เย้ยไอตัววิกมา
Take that, you mealy-mouthed bastards!
ไอตัวผมแดงมาจะตกใจเลย เดี๋ยวตายไม่เอา เอาละสำหรับแคมเปญใหม่ chapter ใหม่ใน part นี้ก็สั้นๆได้ใจความนะครับ เราก็จะเดินทางไปตามไฮเวย์มุ่งสู่สวนสนุกนะ ใช่เปล่านะ น่าจะใช่ นั่นแหละถูกต้อง กูคุยใครเนี่ย <laughs> เอาละครับมันก็ไปพอสมควรแล้วสำหรับ chapter นี้ขอบคุณมากครับ เจอกัน อี พี หน้า แล้วไงต่อ <laughs> สวัสดีครับ ด่าได้แต่
Hey, take care, man.
เยอะเด้อ
That's a midnight ride.